นี่คือเรื่องราวของนักเตะที่หลายๆคนให้ความสนใจเกี่ยวกับฝีเท้าของเขาคนนี้ ตัวรุกพลังแฝงที่ถ้าฟอร์มร้อนแรงก็พร้อมจะแซงทุกๆคน อดีตผู้เล่นตัวหลักชุดแชมป์เงินล้านของ PBDS กับเรื่องราวชีวิตที่โคตรโชกโชนและกว่าจะมาสู่หนึ่งในนักเตะชื่อดังของฟุตบอลเดินสาย เส้นทางของเขาคนนี้ไม่ธรรมดา และนี่คือเรื่องราวของนายอนันตชัย ปู่ดำสนับสนุนโดย Bangkrirk Design ร้านเสื้อผ้าฟุตบอลพิมพ์ลายสโมสรฟุตบอลเดินสาย PBDS น้องรัก PB KOOL Supporters Media สมังกรรับไลฟ์สด Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นสัญชาติไทยแพนด้า ช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย บริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัด และ 2S Store Ayutthaya ร้านรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสอง เขาคนนี้ลืมตามองโลกในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2543 เป็นชาวปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เด็กน้อยที่เริ่มเล่นฟุตบอลในวัย 10 ขวบ จากการได้เห็นคุณพ่อของเขาแข่งขัน และซึมซับศาสตร์แห่งลูกหนังนี้ในวัยเด็กทำให้ในเวลาต่อมา คุณพ่อเห็นแววการเล่นที่น่าจะต่อยอดได้ของลูกชายทำให้ตัดสินใจส่งลูกชายของตัวเองไปอยู่ยังโรงเรียนประจำอย่างโรงเรียนวัดเบญจพาสในจังหวัดกาญจนบุรี โดยผ่านการขัดเกลาจากโค้ชประสูติวิเศษสิงห์ในตำแหน่งหน้าต่ำปีกซ้ายและปีกขวาตามไอดอลที่เจ้าตัวชื่นชอบอย่างโรบินโยและในเวลาต่อมาเจ้าตัวก็ได้เข้าสู่รั้วของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ซึ่งเป็นอะคาเดมี่ของสโมสรชลบุรี เข้าร่วมคว้าแชมป์ในรายการไนกี้พรีเมียร์คัพและยังได้เดินทางไปยังประเทศอังกฤษ เรียกว่าในช่วงฟุตบอลนักเรียนเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง และมันยังสามารถเป็นใบเบิกทางไปสู่ฟุตบอลอาชีพ เพราะในวัย 18 ปี เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพแรกของตัวเองกับสโมสรอีกานนท์ครึ่งซีซั่นแต่ในก้าวแรกของเขากลับเป็นก้าวที่ล้มเหลว เขาพาสโมสรอีกานนท์ตกชั้นซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับความรู้สึกของเด็กในวัย 18 ปี กับการที่เริ่มเล่นในฟุตบอลอาชีพ มันกลายเป็นประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้ในคำว่าฟุตบอลที่แม้มันจะไม่ดีนักเลย และหลังจากการตกชั้นในครั้งนั้น ชายคนนี้ก็เริ่มหลุดจากวงการฟุตบอลอาชีพ และไม่สนใจอะไรสักอย่างเดียว ที่ทั้งติดเพื่อนติดสุราเกเรตามประสาวัยรุ่น และมีหลายครั้งหลายคราที่ต้องทำให้ครอบครัวเสียน้ำตาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในวันหนึ่งที่เขาเริ่มคิดได้ว่าตัวเองควรที่จะทำตามความฝันและเริ่มใหม่ให้ได้ เขาดีดตัวเองออกมาจากสังคมที่มีแต่เหล้ายาเดินหนีออกมาทำตามความฝันอีกครั้ง และเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่กับสโมสรบ้านค่ายยูไนเต็ดในไทยแลนด์ลีก 3 ครั้งนี้เขาเป็นส่วนสำคัญในการพาต้นสังกัดคว้าแชมป์โซนและเมื่อสิ้นสุดในฤดูกาลนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดในระยะเวลา 3-4 เดือน ก่อนที่จะโดนพิษของโควิดเล่นงานจนต้องหยุดพักการแข่งขันไปนานเลย แน่นอนว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จกับเมืองเลยยูไนเต็ดด้วยพิษของโควิด และหลังจากพิษของโควิดเบาลงเขาก็ได้ย้ายไปสู่สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดเป็นระยะเวลา 3 ปี โดยปีแรกของเขาเขาสามารถคว้าแชมป์โซนในอีกครั้ง และหลังจากนั้นในปีต่อๆมา เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะขยับขยายในการทำงาน และไม่อยากจะวนลูปอยู่ที่เดิมกับคำว่าฟุตบอลทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพไปทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่เป็นระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งฟังแล้วนี่อาจจะดูทำแม่งทำแม่งยังไงชอบกด แต่นี่คืออาชีพที่สุจริตที่เจ้าตัวเลือกที่จะทำมัน ซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่มีภาระอะไร และยังเหลือเงินเก็บเงินออมจุดนี้มันทำให้เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความคิดเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพและหันมาทำงานก่อสร้าง และในระหว่างการทำหน้าที่ตรงนี้แน่นอนว่ามันมีทั้งความสุขใจและความทุกข์กาย เพราะงานก่อสร้างมันเหนื่อยจริง ๆ และเหมือนโชคชะตาที่กำหนดมาไม่ว่ายังไง เขาคนนี้ก็ต้องควรกลับไปแข่งขันฟุตบอล เขาถูกรุ่นพี่ชักชวนให้ไปแข่งขันฟุตบอล แต่ในครั้งนี้มันคือฟุตบอลเดินสาย และเขาก็ตกลงรับปากมาแข่งขัน นั่นจึงทำให้เขาเปลี่ยนอาชีพอีกครั้ง เขาแข่งขันในฟุตบอลเดินสายมาโดยตลอด ก่อนที่เจ้าตัวจะขอเข้าไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสร PBDS FC น้องใหม่เดินสายในขณะนั้น โดยเจ้าตัวก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกสโมสรเซ็นสัญญา แค่หวังไปซ้อมเพื่อเอาแรงและรักษาสภาพ แต่แล้วจุดพีคมันก็คือสโมสรชื่นชอบและเลือกที่จะเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมเยาวชนหรือทีม B ในตอนนั้น แน่นอนว่าเจ้าตัวดีใจที่ได้รับโอกาสในครั้งนั้น และรีเซ็ตตัวเองเข้าสู่ฟุตบอลเดินสายกึ่งอาชีพอีกครั้ง ระยะเวลาของเขากับ PBDS มันคือการประสบความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม เขารวมคว้าแชมป์เงินล้านถึง 2 สมัยกับสโมสรแห่งนี้ และคว้าแชมป์เงินแสนอีกมากมาย จากนักเตะที่เคยผิดหวังและผิดพลาดกับคำว่าฟุตบอล วันนี้เขาคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฟุตบอลเดินสาย จากชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก สู่ line up ที่ถ้ามีเขาอยู่ในการแข่งขัน ทุกคนล้วนที่อยากจะมารับชมการแข่งขันที่มีเขา วันนี้เขาคือหนึ่งในความยอดเยี่ยมของฟุตบอลเดินสาย เขาคือหนึ่งในมัสคอตของ PBDS และนี่คือผู้เล่นที่แฟนเพจเล่นเป็นทีมอยากรู้จักมากที่สุด นายคณะอนันตชัย ปู่ดำและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้กับพวกเราเล่นเป็นทีมด้วยนะครับ อยากจะถึง 120,000 sub ไวๆช่วยหน่อยนะครับ สนับสนุนหน่อยนะครับ